โอเค สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สอง ทุกคนนะครับ วันนี้พบกับครูหนึ่งนะครับ ในรายวิชา Photoshop นั่นเองนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้หน้าต่างของเครื่องมือนะครับ เรียนรู้เครื่องมือในการทำงานภายในโปรแกรม Photoshop นะครับ รูปร่างหน้าตาของโปรแกรมจะเป็นประมาณนี้นะครับ โดยที่ไอคอนของโปรแกรมจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสสีน้ำเงินนะครับ ตัว P ตัว S นะครับ หน้าต่างของโปรแกรมการใช้งาน วันนี้เราจะรู้จักกับเครื่องมือชนิดแรกเลยนะก็คือ Move Tool นะครับ Move Tool จะเป็นลักษณะเป็นตัวลูกศรสี่มุมนะครับ ใช้สำหรับเลื่อนหรือขยับ layer ที่เราต้องการนะครับต้องบอกก่อนว่าในโปรแกรม Photoshop นี้นะครับ ในส่วนของประเภทของไฟล์จะแบ่งเป็น สอง แบบคือ Background และ Layer นะครับ ในส่วนของ Background จะเป็นพื้นหลัง พื้นหลังเราจะไม่สามารถเลื่อนมันได้นะครับ แต่ Layer อ่ะ Layer เราจะสามารถเลื่อนมันได้ด้วยเครื่องมือ Move Tool อันนี้นะครับ เราจะเลื่อนอันอื่นก็ได้นะครับ สามารถเลื่อนได้ทีละ layer นะครับ เลื่อนได้ทีละ layer จริงๆแล้วในแต่ละเครื่องมือนะครับ จะมีเครื่องมือย่อยอยู่นะครับ เราจะเห็นลูกศรเล็กๆนะครับ ด้านมุมขวาล่าง ให้เราคลิกขวา เราก็จะเห็นว่ามันจะมีเครื่องมือย่อยอยู่นะครับ ส่วนในวงเล็บของคำว่า move tool เห็นไหมครับ จะเป็นตัว V ใช่ไหม ตัว V เขาจะเรียกว่า hotkey นะครับ หรือคีย์ลัดที่เราจะสามารถสั่งเข้าเครื่องมืออันนี้ได้โดยที่เราไม่ต้องไปคลิกเลยอ่ะตอนนี้ครูอยู่ที่แว่นขยาย แต่พอครูกดตัว V ปุ๊บไหมครับ มันจะเด้งมาหา move tool ทันที โดยที่เราไม่ต้องไปคลิกมันเลย โอเค ต่อไปเราไปที่เครื่องมือที่สองนะครับ เครื่องมือที่สอง Rectangular Marquee Tool นะครับ คีย์ลัดเป็นตัว M อันนี้จะเป็นเครื่องมือสำหรับสร้างสี่เหลี่ยมผืนผ้าสมมุตินะครับ เป็นเส้นสมมุติขึ้นมาครอบหรือคลุมในส่วน layer ที่เราต้องการนะครับ เครื่องมือ Rectangular Marquee Tool จะมีย่อยอีกเหมือนกันนะครับ เป็น Elliptical อันนี้จะเป็นวงกลมก็ได้นะครับ เราคลุมแล้วเราสามารถลากมันออกไปได้นะครับสำหรับสร้างกรอบเพื่อเลือกนะครับ หรือสร้างวงกลมเพื่อเลือก layer ต่างๆ ต่อไปเรามาที่เครื่องมือที่สามนะครับ Lasso Tool Lasso Tool ให้นึกถึงว่ามันเป็นเครื่องมือสำหรับสร้างจุดเชื่อมต่อในการเลือก layer นั้นๆนะครับ เดี๋ยวครูขอสลับมาที่รูปภาพแล้วกันนะครับ จะเราจะเห็นถึงความแตกต่าง อ่าเราใช้ Lasso Tool Lasso Tool จะเป็นรูปบ่วงนะครับ จะเป็นรูปลักษณะคล้ายบ่วง เวลาใช้ให้คลิกซ้ายค้างนะครับ อย่างเช่นครูเห็นภาพผู้ชายคนนี้ ครูอยากจะคลุม ผู้ชายคนนี้ทั้งภาพอ่ะครูก็ใช้ Lasso Tool คลุมอ่ะเราคลุมแบบหยาบๆก่อนนะครับ คลุมผู้ชายคนนี้หยาบๆคลิกซ้ายค้างนะครับ รอยต่อของจุดเริ่มกับจุดสุดท้ายนะครับ จะต้องบรรจบกันเพื่อจะให้การคลุมนี้สมบูรณ์ ถ้าคลุมสมบูรณ์มันจะขึ้นเส้นสมมุตินะครับ เป็นรอยประขึ้น ทีนี้เมื่อคลุมเสร็จแล้วเราจะทำยังไงกับมันต่อ เราอาจจะ ตัดมันออกหรือ Copy มันก็ได้นะครับ โดยใช้เครื่องมือ Move Tool เครื่องมือแรกนะครับ ลากจากจุดที่เราคลุมเสร็จแล้วลากออกมา มา มันจะเป็นการตัด layer นั้นออกจากกันนะครับ หรือถ้าเราอยากจะ Copy ก็ใช้คำสั่ง Copy คือ Ctrl C และ Ctrl V อ่าเราก็จะได้ หัวผู้ชายคนนี้สองหัวอ่าโดยการคลุม นะครับด้วยเครื่องมือ Lasso Tool ทีนี้ใน Lasso Tool ก็มีเครื่องมือย่อยนะครับ เป็น Polygon Lasso Tool เมื่อกี้ Lasso Tool จะเป็นการคลุมแบบ แบบเขียนด้วยมือลากด้วยมือเราเองอ่าแต่ Polygon จะเป็นเส้นตรงนะครับ จะลากเป็นเส้นตรง อันนี้คลิกแล้วปล่อยนะครับ คลิกซ้ายแล้วปล่อย มันจะเป็นการคลุมแบบเป็นเส้นตรง ทุกเส้นต้องบรรจบกัน อ่าเมื่อบรรจบกันแล้วมันก็จะเป็นรอยเส้นประ เราก็จะสามารถเลื่อน ขยับมันได้เหมือนเดิม สามารถเลื่อนมันได้นะครับ ถ้าเราจะกลับใช้ Ctrl C อ่าเดี๋ยวพวกคีย์ลัดครูจะค่อยๆเพิ่มไปให้เรื่อยๆนะครับ แต่ข้อแม้ของการใช้โปรแกรม Lasso Tool นะครับ ถ้ามันยังอยู่ในรูปของรอยประแบบนี้ เราไม่สามารถไปคลิกอย่างอื่นได้เลยครับ เราไม่สามารถไปคลิกอย่างอื่นได้ เราต้องทำยังไงก็ได้ให้พวกรอยประเหล่านี้เนี่ยหายไปก่อนนะครับ วิธีการจะทำให้มันหายไปคือไปหาโปรแกรมถัดไป ก็คือ Magic Wand Tool นะครับ เป็นเหมือนไม้กายสิทธิ์นะครับที่ ใช้สำหรับเลือกขอบเขตภาพโดยอ้างอิงจากสีเดียวกัน นะครับ เราใช้ไม้เท้ากายสิทธิ์ติ๊กไปหนึ่งทีอ่ามันจะคลุมภาพนะครับที่อ้างอิงจากสีใกล้เคียงกันเมื่อกี้ครูคลุมที่สีประมาณสีเหลืองๆตรงนี้ มันก็จะกินในพื้นที่สีเหลืองทั้งหมดเลย ทีนี้ทำยังไงล่ะมันกลายเป็นคลุมอันอื่นแล้วเราก็ไปกดอีกทีหนึ่งอ่ามันก็จะหายไปนะครับ คลิกซ้ายอีกหนึ่งที นะครับนั่นคือคำสั่งของโปรแกรม Magic Wand จริงๆก็จะมี Magic Wand อื่นๆด้วยนะครับ แต่ที่จำเป็นก็คือ Magic Wand Tool อันเดียว อันแรกเลยนะครับ ต่อไปนะครับ Crop Tool Crop ก็คือการเล็มหรือขยายภาพนะครับ โดยอ้างอิงจากมุมทุกมุมสมมติครูอยากจะให้ภาพนี้มันเล็กขึ้น เมื่อกี้คลิกที่ Crop Tool ใช่ไหมมันจะเกิดมุมทั้งสี่มุมครับ เราสามารถย่อให้มันเล็กลง เพื่อจะโฟกัสแค่ส่วนที่เราอยากจะอยากจะได้ในภาพแค่นั้นอ่าทีนี้อยากจะโฟกัสแค่นี้อ่าเราก็เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเราก็กดถูกต้องอ่าภาพมันก็จะมีความเล็กลงเท่ากับที่เราได้เล็มมันออกไปแล้วนะครับอ่านี่คือภาพดั้งเดิม ต่อไปนะครับ เครื่องมือต่อไป Frame Tool Frame Tool จะเป็นการสร้างขอบเขตของภาพนะครับ โดยให้ภาพนั้นมีตัวยึดเป็นดังกรอบรูปนั่นเองนะครับ เราวาดขึ้นมาปุ๊บมันจะมีเส้นสมมุติเห็นไหมครับ และมันจะเอาส่วนที่เราวาดนั้นดึงเป็นกรอบรูปทันทีเลยกูจะกลับนะครับ Control C โอเค ต่อไปเครื่องมือต่อไปนะครับ Eyedropper Tool Eyedropper จะเป็นสัญลักษณ์เหมือนกับหลอดดูดสีนะครับ ประโยชน์ของมันคือถ้าสมมุติว่าเราสร้างไฟล์ขึ้นมาสักไฟล์ โดยที่เราอยากจะให้ทุกอย่างเป็นสีเหมือนเหมือนกันทุกสีเลย แต่เราไม่สามารถจำโค้ดของสีได้นะครับ อย่างเช่น สีน้ำเงินจะมีมันจะมีการไล่ระดับ แต่เราไม่สามารถไประบุได้ว่ามันน้ำเงินเข้มน้ำเงินอ่อนแค่ไหนนะครับ เราใช้การดูดสีนะครับ ตอนนี้นะครับ แถบสีหลักของครูจะมีสีดำกับสีทองใช่ไหม เราคลิกซ้ายไปหนึ่งที แถบสีดำจะกลายเป็นสีน้ำเงินที่เราดูดนะครับ เพื่อใช้สำหรับเอาไปสีนั้นไปปล่อยไปพ่นใน layer ที่เราต้องการนะครับ จะยกตัวอย่างสักหนึ่งอันจะเป็นภาพของหลอดดูดสีขึ้นมานะครับ ทีนี้เวลาเราจะปล่อย เราปล่อยกับ Lasso Tool ไม่ได้นะครับ เราต้องไปปล่อยกับอีกเครื่องมือหนึ่งก็คือ Pen Tool ปล่อยออกไปอ่ะมันก็จะเป็นสีฟ้าดังที่เราเลือก อย่างที่บอกไปแล้วเมื่อกี้ก็คือมันจะอ้างอิงจากสีที่ใกล้เคียงกันทั้งหมดทั้ง layer นะครับ มันจะเป็น layer จุดๆๆเล็กๆหมดเลย เรามองไม่เห็นต้องซูมนะครับ อันนี้คือการใช้ Eyedropper Tool นะครับ ต่อไปเป็น Spot Healing Brush Tool อันนี้ก็จะคล้ายๆกับยางลบ แต่เป็นยางลบที่ค่อนข้างจะละเอียดนะครับ จะเป็นการลบสิ่งสกปรก หรือลบรอยด่างพร้อย ลบจุดต่างๆนะครับ อันนี้เราจะเห็นว่ามันใช้กับภาพเหล่านี้ไม่ได้นะครับ มันต้องเป็นการซูม เข้าไปอย่างเช่นภาพใบหน้าของคน หรือภาพในการ ตกแต่งต่างๆเห็นไหม ไอ้ลูกแก้วนี่หายไปแล้วครับ เพราะว่ามัน โดนเราลบไปเมื่อกี้ นะครับ เราจะเห็นไม่ได้ชัดจากภาพที่มีขนาดพิกเซลที่น้อยนะครับ เพราะว่ามันจะแตกมักจะใช้กับภาพที่มีความคมชัดมากๆนะครับ เครื่องมือต่อไป brush tool brush tool อาจะเป็นภาพของพู่กันนะครับดังที่เห็นในภาพตัวอย่างเลยจะเป็นการระบายสีนะครับ เป็นแปรงสำหรับระบายสีลงไป ตามสีที่เราต้องการ เราเลือกที่ brush tool ก่อนนะครับ ให้มันขึ้นสีดำเข้มๆ แล้วเราก็เลือกสี ถ้าสีตรงนี้เราไม่ต้องการเรากดที่สีนั้นก่อนนะครับ และมันก็จะมีสีให้เลือกมากมาย ให้เรากำหนดแถบสีก่อน อภาพนี้ครูอยากได้จะได้สีม่วงแล้วกัน กดที่สีที่เราต้องการแล้วโอเค ทีนี้มันก็จะกลับมาที่เครื่องมือของเรา brush tool นะครับ ตรงนี้ จุดตรงนี้จะเป็น ขนาดของหัวแปรงนะครับ ถ้าหัวแปรงมีขนาดใหญ่มาก มันจะใหญ่มากกว่าภาพนะครับ ให้เราดูจุดดีๆนะครับ ในส่วนของไซส์ อ่าเราก็จะเห็นจุดวงกลม ถ้าเราเพิ่มขนาดไซส์มันจะเพิ่มขึ้นนะครับ ส่วน hardness hardness ก็คือความความแน่นความคมของสีที่เราลงไปนะครับ ถ้ามี hardness ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือสีจะเข้มสุด ดังที่กูจะจิ้มลงต่อไปนี้เป็นสีม่วงบึ้มอ่ามันก็จะเป็นวงกลม ตามรอยจุดนะครับ ให้นึกว่ามันก็คือจุด ของสีจุดของพู่กันที่เราหยดลงไป ถ้าเราอยากจะให้มัน ขยายเราก็เพิ่มขนาด ของจุดนะครับ หรือให้มันเล็กเราก็ลดขนาด ถ้าอยากเขียนเป็นตัวอักษรเราก็กดค้างนะครับ แล้วก็ลากมันได้อย่างอิสระ ถ้าเราอยากจะปล่อยก็แค่ยกนิ้วโป้งยกนิ้วชี้ออกจากคลิกซ้ายนะครับ สามารถเขียนเป็นตัวอักษรได้ อ่าประมาณนี้นะครับ อ่าเราไปที่เครื่องมือต่อไปกันเลยนะครับ ต่อไปเป็นเครื่องมือของ Clone Stamp นะครับ Clone Stamp จะเป็นการระบายสีส่วนอื่นของภาพ ด้วยส่วนอื่นของภาพลงไหม เป็นการระบายสีส่วนอื่นของภาพโดยส่วนอื่นของภาพอ่าเหมือนอย่างเช่นภาพนี้นะครับ ครูจะเอา ภาพผู้ชายคนนี้ ในการโคลน โคลนก็เหมือนกับการ Copy ครับ เรากด ที่ Clone Stamp หนึ่งที แล้วเราก็กด Alternate นะครับ ให้มันขึ้นเป็นรอยเป็นภาพของตัวชี้เป้าเหมือนยิงปืนนะครับ กดไปหนึ่งที อ่าตอนนี้มันจะคัดลอกภาพนี้ไปแล้ว ต่อไปเราไปคลิกซ้ายวาง ตรงไหนมันก็จะเป็นภาพที่เราคัดลอกนะครับ ไปเรื่อยๆ อ่าโดยการกดคลิกซ้ายค้างแล้ววนวนวนไปเรื่อยๆนะครับ เครื่องมือต่อไปนะครับ History Brush Tool ภาพนี้จะเป็นการเรียกว่าลบนะครับ หรือคืนค่าให้กับภาพที่เราเคยทำกับพื้นที่นั้นๆอ่าเหมือนอย่างเช่นเมื่อกี้อ่าเราโคลนสแตมป์มันนี้อ่าดึงภาพผู้ชายคนนี้ขึ้นมานะครับ แล้วเราอยากจะคืนค่ามันด้วย History Brush Tool อ่ามันก็จะขึ้นมาแล้วมันก็จะค่อยๆลบให้เองนะครับ เหมือนกับยางลบเลย เครื่องมือต่อไปนะครับ Eraser Tool เป็นยางลบสมกับชื่อมันเลยนะครับ ถ้ามันลบมันจะกลายเป็น layer เปล่าๆนะครับ เราต้องดูในส่วนของ layer ให้ดีนะครับ ว่าเราจะลบส่วนไหนออก เพราะว่ามันจะลบให้ภาพมันแหว่งไปเลยนะครับ ภาพมันจะเป็นจุดไปเลยอ่ะ History Brush Tool เนี่ยจะลดจะลบแล้วเหลือพื้นหลังเดิม แต่ Eraser Tool จะลบแล้วพื้นหลังจะหายไปเลยนะครับ เครื่องมือต่อไปนะครับ Paint Bucket Tool ก็จะเหมือนกับถังสีที่เราจะเทสีลงไปนะครับ Paint Bucket Tool จะเป็นการเทสีลงไปในสีที่เราเลือกนะครับ มันจะอ้างอิงจากทัศนียภาพใกล้ๆ ก็คือถ้าเราเทลงบนกระดาษสีขาว สีขาวก็จะเปลี่ยนเป็นสีที่เราเททั้งแผ่น แต่ถ้าเราเทลงบนสีที่มันมีการไล่ระดับ มันก็จะลงเฉพาะสีที่ใกล้เคียงกับที่เราเทเท่านั้นนะครับ เหมือนอย่างเช่น ตัวอย่างครูอยากจะเทสีเขียว เราไปเลือก Paint Bucket Tool แล้วก็เลือกสีนะครับ เลือกสีเขียวเข้มเลย แล้วเราก็เทลงไปตรงที่ว่างๆ อ่ามันก็จะเกิดสีเขียวโดยอ้างอิงจากทัศนียภาพข้างหลังที่เป็นสีเดียวกันนะครับ เครื่องมือต่อไป Blur Tool นะครับ Blur Tool ก็สมชื่อมันเลยครับ มันจะเบลอในส่วนที่เราเลือกนะครับของ layer อ่าเดี๋ยวครูจะซูมไปยัง คนนี้มั่งแล้วกันนะครับ แล้วก็คลิกที่ Blur Tool มันจะค่อยๆ เบลออ่าสิ่งที่เราเลือกไปเรื่อยๆโดยการกดคลิกซ้ายค้างนะครับ แล้วเราก็กดวนๆไปยัง layer ที่เราต้องการ เครื่องมือต่อไปนะครับ Dodge Tool จะเป็นคล้ายๆแว่น ขยายแต่ไม่ใช่แว่นขยายนะครับ มันเป็นแว่นที่ปรับให้สีมีความ เข้มหรือมีความสว่างมากขึ้นนะครับ โดยที่ กดที่เครื่องมือแล้วเรากดไปยังในส่วนของภาพที่เราอยากให้มันเข้มขึ้น มันจะเพิ่มแสงให้กับภาพ เห็นไหมครับ เราจะเห็นว่ามันสว่าง สว่างขึ้นเรื่อยๆ ตามที่เรา ระบายมันไป ภาพนี้ก็จะมีความสว่างขึ้น อย่างเห็นได้ชัด แล้วคุณจะกดกลับหนึ่งทีนะครับ แล้วเราหันมาดูภาพเดิมกันว่าภาพก่อนหน้านี้มันมืดแค่ไหน เห็นไหม เราจะเห็นความสว่างของมัน เครื่องมือต่อไปนะครับ Pen Tool Pen Tool ก็เหมือนปากกานะครับ แต่มันจะเป็น ปากกาที่มีส่วน ในการเชื่อมต่อของแต่ละจุดนะครับ เราไม่สามารถเขียนไปเหมือนกับ Brush Tool อันนี้ได้ แต่มันจะเป็นการต่อจุดกับจุดนะครับ นะครับ มันเป็นการคลิกต่อจุดไปเรื่อยๆ นะครับ ถ้าเราอยากจะให้จุดมันมีการขยับเราก็กดคลิกซ้ายค้างนะครับ แล้วก็ต่อจุดไปอีก นะครับ จะไม่ค่อยจำเป็นมากนักนะครับ ในการใช้งานยกเว้นแต่จะเป็นงาน ออกแบบนะครับ ที่จำเป็นต้องใช้สเกลที่มีความตรงของเส้นนะครับ เพราะฉะนั้นเครื่องมือนี้เราจะไม่ค่อยเห็นใช้มากนักนะครับ โอเค เรากลับมาที่เดิม เครื่องมือต่อไปเป็นเครื่องมือยอดฮิตเลยนะครับ Horizontal Type Tool จริงๆมันชื่อว่า Type Tool นะครับ หรือ Text Tool ในบางเวอร์ชัน จะเป็นลักษณะของ ตัว T นะครับ เป็นเครื่องมือนะครับที่ใช้สำหรับสร้างกล่องข้อความเพื่อเพิ่มข้อความ อ่า เราลากสร้างเส้นสมมุตินะครับขึ้นมาแล้ว ทีนี้เราอยากจะพิมพ์ข้อความอะไรเราก็พิมพ์ ไปได้เลยคำแล้วกันเนาะ ภูเขาทองแล้วกัน ภูเขาทองครับนั่นคือ horizontal นะครับ ถ้าเราอยากจะให้ข้อความนี้เป็นแนวตั้งนะครับ ให้เราคลิกขวาที่ horizontal type tool และติ๊กเป็น vertical ทีนี้ vertical มันจะเป็นแนวตั้งนะครับ มันจะเป็นแนวตั้ง อ่า เราจะเห็นคำว่าภูเขาทอง ที่เป็นแนวตั้งนะครับ นั่นคือรูปแบบในการใช้งานของ Type Tool อ่า ต่อไปนะครับจะเป็น Part Selection Tool นะครับ Part Selection Tool จะเป็นการ เลื่อนส่วนประกอบของภาพทั้งหมดนะครับ ที่เราต้องการ อย่างเช่นครูจะสร้างสี่เหลี่ยมจัตุรัสมาสักหนึ่งภาพนะครับ และเราอยากจะเลื่อนภาพนี้เราใช้ Part Selection Tool ในการเลื่อนมันได้นะครับ มันจะเลื่อน จะคล้ายๆกับ Move Tool ครับ จะมีลักษณะการทำงานคล้ายๆกันนะครับ ต่อไปนะครับ Rectangle Tool นะครับ อันนี้คือ สร้าง สี่เหลี่ยม ขึ้นมาจะเป็นจัตุรัสก็ได้ผืนผ้าก็ได้นะครับ มันจะเป็นเส้นสมมุติให้เราเลือกเอง คุณจะสร้างสี่เหลี่ยมผืนผ้าขึ้นมาสักหนึ่งอัน นะครับ แล้วก็มันจะเห็นเป็นเส้นขอบอยู่ให้เราคลิก Move Tool หนึ่งทีอ่ามันจะหายไปแล้วเราก็สามารถเลื่อนมันได้ นะครับ หรือเราอยากจะได้รูปทรงที่เป็น วงกลมนะครับ เราก็คลิกที่ Rectangle Tool แต่เปลี่ยนเป็นวงกลมแล้วเราก็วาดโดยการคลิกซ้ายค้างนะครับ ตรงนี้จะขึ้นเป็นในส่วนของคุณสมบัติของมันนะครับ อยากจะให้มันกว้างเท่าไหร่ อยากจะให้มัน สูงเท่าไหร่ เปลี่ยนสีได้หมดเลยนะครับ แล้วเราก็คลิกที่ Move Tool เพื่อเลื่อนสิ่งที่เราต้องการ นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะให้ อันนี้เป็นสีเขียว อันนี้เป็นสีน้ำเงิน เราก็คลิกที่ layer มันก่อนนะครับ layer มันจะอยู่ด้านขวา นะครับ แล้วเราก็เลือกสี ทีนี้กดไป เอ้าทำไมสีไม่มา ทำไมสีไม่มา เราก็ต้องไปเลือก คนที่สามารถเทสีได้ก่อนนั่นก็คือ Paint Bucket Tool นะครับ คนเทสีก็จะมาเทสีให้ มันจะให้เรากดโอเคทีนึงว่าจะเทจริงเหรอ ครับ เทจริงครับอ่ะสีมันก็จะเปลี่ยน เราก็จะได้ รูป สี่เหลี่ยมผืนผ้าและรูปวงกลมคนละสีกันเรียบร้อย แล้วถ้าเราอยากจะเอามันมาซ้อนกัน อย่างนี้นะครับ เราให้เราเรียงลำดับ layer ด้านขวานะครับ layer ไหนอยู่บนสุด layer นั้นจะอยู่หน้าสุดนะครับ ถ้าในลักษณะนี้สีน้ำเงิน จะอยู่หน้าสีเขียว แต่ถ้าเราเอาสีเขียวไปไว้ข้างบนเลื่อนเข้าไป สีเขียวจะบังสีน้ำเงินมิดทันทีนะครับ อันนั้นคือการวางลำดับของ layer นะครับ โอเค ต่อไปเราไปที่เครื่องมือ Hand Tool Hand Tool อันนี้เป็นเครื่องมือสำหรับเลื่อนหรือปรับขนาดของภาพนะครับ ถ้าสมมุติว่าภาพเรามีขนาดที่ฟิตหรือเต็มจออยู่แล้วเราจะใช้ไม่ได้นะครับ เราต้อง ทำการซูมมา สมมุติเราจะซูมให้มัน เข้าไปอีก เราใช้ Hand Tool ในการขยับภาพได้ การเปลี่ยนจุดโฟกัสต่างๆนะครับ นี่เหมาะสำหรับ การใช้ในงานละเอียดที่มีความคมชัดของพิกเซลค่อนข้างเยอะนะครับ อย่างเช่นงานแผนที่งานออกแบบโครงสร้างภายในบ้านประมาณนี้นะครับ เนื่องจากว่าแต่ละจุดเมื่อเราคลิกไปแล้วมันอาจจะมีความผิดพลาด แต่ละถ้าเราใช้มือขยับนะครับ เหมือนกับว่าเราใช้มือไปเลื่อนภาพทั้งภาพนะครับ เพื่อไม่ให้ส่วนต่างๆนั้นมันขยับตาม นี่คือการใช้ Hand Tool นะครับ ต่อไปเครื่องมือสุดท้ายจะเห็นครูใช้อันนี้บ่อยนะครับ Zoom Tool นะครับ Zoom Tool อันนี้จะเป็นการปรับขนาดภาพ ให้เราดูในระยะที่ใกล้ขึ้น หรือระยะที่ไกลออกไปนะครับ เพื่อที่จะให้เราสามารถมองเห็น องค์รวมของภาพ หรือจะโฟกัสกับขนาดเล็กๆนะครับ จะเป็น แว่นขยายนะครับ ถ้าเป็นเครื่องหมายบวกอยู่อย่างนี้ แสดงว่าภาพมัน มันกำลังจะ ซูมเข้าไปใกล้เรื่อยๆนะครับ มันจะเข้าไปได้ใกล้ถึงระดับพิกเซลเลยครับ ถึงระดับเป็นจุดๆเลย แต่ถ้าเราอยากจะซูมออกให้เรา คลิกขวานะครับ มันจะมีคำว่าซูมเอา มันก็จะถอยหลังมาหนึ่งก้าวถอยมาเรื่อยๆ ถอยมาเรื่อยๆ ถ้าเราอยากจะกดทีเดียวจบไปเลยไม่ต้องซูมหลายครั้งนะครับ เราคลิกขวา Fit on Screen มันจะกลับมาภาพแรกเลย นะครับ นี่คือเครื่องมือของ Zoom Tool ซึ่งจะค่อนข้างใช้บ่อย มากๆนะครับ เพราะว่าเป็นเครื่องมือที่ทำให้เราทำงานได้ละเอียดนะครับ โอเค เราจบในส่วนของการใช้เครื่องมือนะครับ ภายในโปรแกรม Photoshop แล้ววันนี้ในส่วนของคลิปต่อไปนั้นครูจะลองเอาเครื่องมือเหล่านี้นะครับ มาสร้างเป็นภาพ หรือแก้ไขภาพนะครับ ให้นักเรียนเห็นถึงความสามารถของแต่ละเครื่องมือนะครับสำหรับวันนี้ก็หวังว่านักเรียนจะได้กลับไปทบทวนนะครับ กลับไปดูซ้ำๆได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นคลิปที่ไม่ได้ยาวมากนะครับ นักเรียนสามารถ ศึกษาด้วยตนเองทำไปด้วย หรือนักเรียนที่พอจะมีพื้นฐานอยู่แล้วนะครับ พอเรารู้รายละเอียดของเครื่องมือเหล่านี้อาจจะทำให้งานของเรานั้นมีความสวยงาม หรือมีความ เป็นระเบียบมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ